สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ทางร้านมาอัปเดตนะคะ ตัวกาพ่นสีแบตนะคะ แต่ก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็น ห้า เซลล์ อันนี้เรามาอัปเดตใหม่เป็น สิบ เซลล์กันเลยนะคะ ใครที่บอกว่าเฮ้ยใช้ได้ไม่นานนะคะ จัดไปเลยนะคะสำหรับแบตตัวนี้นะคะ สิบ เซลล์นะคะ เราแกะให้ดูไม่จกตานะเนี่ย แกะออกมาเป็น สิบ เซลล์นะคะ สิบ ก้อนนะคะ ก็คือใช้กันเป็นนานๆไปเลยนะคะสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ย แต่ก่อนก้อนมันเล็กเกินนะคะ เราจัดไปเลยก้อนใหญ่ อันนี้ก็ยังเป็นคุณสมบัติเดิมนะคะ นี่เราใส่แบตก็คือตามปกตินี่เลย แล้วก็ตัวถังเป็นถังสแตนเลสนะคะ ขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะ ใส่ได้เยอะๆเลยนะคะ จุได้เยอะๆเลย แล้วก็ตัว body นะคะ อันนี้เราพูดเลยนะคะว่า body ของทางยี่ห้อ ONSEN ตัวเนี้ยเขาทำไปเป็น body ใหญ่ ซึ่งถ้าสมมุติเป็นของยี่ห้ออื่นนะคะ body มันจะอยู่แค่นี้ ซึ่ง มันก็คือตามขนาดของมอเตอร์ค่ะ ถ้ามอเตอร์ขนาดใหญ่อะค่ะ ก็คือเหมือนถังลม ถังถังลมใหญ่ก็คือสามารถที่จะใช้ได้เยอะ ใช้ได้นานแล้วก็แรง ก็คือเนี่ยเราก็จัดมาเต็มเลยสำหรับยี่ห้อ ONSEN นะคะ อ่าดู body ตัวนี้สีส้มสวยงามเลยนะคะ อันนี้คือเหมือนเดิม เราก็สามารถปรับได้นะคะ ตัวนี้ละเอียดกระจายนะคะสำหรับตรงนี้นะ ตามนี้ก็คือถ้าสมมุติอยากให้เป็นก้อนกลมก็คือปรับทางนี้ เป็นก้อนแบบแนวนอน แล้วก็ ปรับมาทางด้านนี้ อันนี้ก็สามารถปรับหัวได้เหมือนกันนะคะ ปรับ โดยหมุนตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้อาจจะแน่นหน่อยปุ๊บหมุน เราก็สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้นะคะ เป็นแนวตั้งแนวเฉียงได้หมดนะ แล้วก็ยังมีคุณสมบัติตรงนี้อีก ตรงนี้นะเอาไว้หมุน เห็นไหมคะ มีบวกมีลบ ถ้าเราอยากจะให้สีออกมาเยอะหรือออกมาน้อยก็คือตามนี้เลย นี่นะ เราก็ปรับอยากให้ออกมาน้อยเราก็ปรับให้มัน หมุนออกมาให้เป็นทางลบเนี่ย เราก็จะออกได้น้อย ถ้าสมมุติจะออกให้เยอะเราก็หมุนกลับตามนี้เนาะ อ่า ตัวนี้เราก็หัวนะคะ แถมหัวตัวนี้นะคะ เราเป็นทองเหลืองแท้ๆนะคะ นี่ใส่เข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็คือประกอบเรียบร้อยพร้อมใช้ อ่าดูคุณสมบัติด้านหลังใกล้ๆกัน ตัวนี้นะคะจะอยู่ นี่นะ อ่า อยู่ห้าร้อย ห้าร้อยรอบนะคะ ต่อนาทีเลยนะคะ แล้วก็ นี่หัวจะแถมนะคะ ตัวนี้อยู่ สองจุดห้า มิลนะคะ ที่แถมอยู่ในหัวแล้วนะคะ อ่า ความจุนี่ตามนี้นะคะ ในกล่องก็จะมีแบตให้สองก้อน มีกลวยนะคะ มีกลวยกรองสีนะ แล้วก็มีที่ชาร์จ แล้วก็มีพวก อันนี้คือเอาไว้ขัด ขัดแบบว่าตามรูตามอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่ให้มันไม่ขัดนะคะ นี่อันนี้เอาไว้แบบว่าเวลาใช้เสร็จอะค่ะ นี่เนาะ บางทีมันอาจจะตันตรงนี้ เราก็จิ้มสามารถจิ้มตรงหัวรูได้เลย เพื่อจะให้มันแบบว่าไม่ตันเนาะ เวลาใช้เสร็จนะคะ เราก็รีบล้างหน่อยนะ แต่คือข้อดีของสแตนเลสตัวเนี้ย คือว่ามันจะทนพวกแลกเกอร์ เวลาใช้อะค่ะ ใช้กับแลกเกอร์ได้เลย คือนี่ข้อดีของถังสแตนเลสเลย ส่วนใครก็ ส่วนตัวนี้ก็ยังใช้กับพวกสีน้ำ สีอุตสาหกรรม อันนี้ได้หมดเลยนะคะสำหรับพี่ช่างนะ